คู่เงินในตลาด Forex ในตลาด Forex นั้นมีคู่เงินอยู่เป็นจำนวนมาก นักลงทุนหลายคนอาจกำลังสับสนว่าควรจะเทรดคู่เงินตัวไหนดี คุณทราบหรือไม่ คู่เงินนั้นสามารถจำแนกออกได้เป็น 3 ประเภท 1. คู่เงินหลัก คือคู่เงินที่มีสกุลเงิน US ดอลลาร์อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่ง US ดอลลาร์นั้นถือเป็นสกุลเงินหลักที่มีปริมาณการซื้อขายสูงที่สุดในโลก จึงมีเสถียรภาพ สภาพคล่องที่สูง ความผันผวนที่ต่ำกว่าคู่เงินในประเภทอื่น และมักจะมีอัตราสเปรดและคอมมิชชั่นในการเทรดที่ต่ำกว่าคู่เงินในกลุ่มอื่นๆอีกด้วย ตัวอย่างคู่เงินหลักได้แก่ 2. คู่เงินรอง คือคู่เงินที่ไม่มีสกุลเงิน US ดอลลาร์ หรืออาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า cross currency โดยคู่เงินประเภทนี้มักจะมีอัตราสเปรดและคอมมิชชั่นที่สูงกว่าคู่เงินหลักเล็กน้อย และมักจะมีอัตราความผันผวนที่สูงกว่าคู่เงินหลักอีกด้วย โดยคู่เงินรองที่นิยมเทรดกันได้แก่ 3. คู่เงินเกิดใหม่ คือคู่เงินที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินเกิดใหม่ ซึ่งอาจยังไม่มีสภาพคล่องที่สูงมากนัก และมักจะมีอัตราสเปรดและคอมมิชชั่นในการเทรดที่สูงมาก อีกทั้งยังมีความผันผวนที่สูงกว่าคู่เงินในสกุลอื่นๆทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น สรุปภาพรวม คู่เงินหลักนั้นเป็นกลุ่มคู่เงินที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในการเทรด เพราะมีความเสถียรสูง ความผันผวนที่ค่อนข้างต่ำกว่าคู่เงินในประเภทอื่นๆ และยังมีอัตราค่าธรรมเนียม สเปรดและคอมมิชชั่นในการเทรดที่ต่ำกว่าด้วย โดยคู่เงินที่มีปริมาณการซื้อขายที่สูงที่สุดในโลกได้แก่ หากคุณชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่ปุ่มด้านล่าง และหากคุณต้องการศึกษาเพิ่มเติม สามารถติดตามข่าวสาร บทความใหม่ๆ ได้จากเว็บไซต์ของเรา